รื่องที่จะแสดง ในคืนวันนี้นะครับ ก็แสดงเป็นครั้งแรกนะครับ ศิลปินท่านใดครับขาดตกบกพร่องไปบ้างผิดพลาดไปบ้างครับพี่น้องก็ต้องขอประทานอภัยให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชรก็กำกับการแสดงโดยคุณมนรักนะครับคุณดวงแก้วนะครับสำหรับในคืนวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเด็กลาบและเอ็นซาวรักการไฟฟ้าประจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกับการแสดงกับพี่น้องได้ชม ในท้องเรื่อง คลื่นชีวิต นี่ครับละครทีวี กับลิเกของศรรามน้ำเพชรแสดงคืนนี้ จะเหมือนกันหรือไม่ครับพี่น้องต้องติดตามชมกันแล้ว อ้าว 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 และสำหรับฉากแรก พบกับดาวร้ายพงษ์พัฒน์ลูกท่าเรือนะครับ กราบคารวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีนะครับ จากศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน พร้อมด้วยน้องอั๋นครับน้องชายของเพลงน้องเอส เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับคลื่น คนรักดวงแก้วกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชมกัน
องค์จอมกษัตริย์ชัยยะ เป็นราชา ของถิ่น ผู้เก่งกล้า ในสารวิน ใครได้ยินแล้วต้องเศร้า ชีวิตดำรง มาเป็นองครักษ์
เฝ้าคอยพิทักษ์ สมทบ ไม่มีใครคิดกล้าเข้ามาประกบรวบรวมนักรบทุกเหล่า
ทหารทวนมือปราบทหารดาบมือดี ล้วนใจกล้า ราวี ใครไม่มีเทียบเท่า
เราเป็นนักรบตัวลือ ในด้านฝีมือเราเหนือ ถ้าอยู่ป่า เราคือเสือ ที่อยู่เหนือ ภูเขา หากเราอยู่ในน้ำก็คือฉลามเหนือป่า ถ้าหากเราเป็นยักษ์สา มีฤทธิ์เกินกว่าจะเล่า ถ้าพูดถึงเรื่องการรบใครก็ ต้องหลบ ให้เรา
ถวายพระโคมพระเจ้า
ถวายบังคมให้องค์ท่าน เจริญสุขเถิด เราคุณทหารของข้าทุกคน พวกเจ้าคงจะรู้ดี ว่าในผืนแผ่นดินสารวินนคร ข้าพเจ้ากษัตริย์ชัยยสุรมหาราช มีราชทายาท เป็นผู้หญิง แต่กูก็หาได้น้อยเนื้อต่ำใจมาก และตั้งใจ จะแต่งตั้งราชทายาทที่เป็นผู้หญิงของกู ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์องค์ต่อไป สืบสันติวงศ์ของกู บัดเดี๋ยวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในแผ่นดินของเรา นั้นครบถ้วนหมดแล้ว จึงส่งให้ลูกหญิง ไปร่ำเรียนวิชาอยู่ที่สำนักดาบ การที่ลูกหญิงกูจะกลับมา กูก็อยากจะมีของขวัญชิ้นใหญ่ๆโตๆสักชิ้นหนึ่ง เพื่อเป็นของขวัญให้กับการจบการศึกษา พวกมึง คิดเห็นเป็นประการใดกับเรื่องนี้
ขอเดชะพระองค์ท่าน ของขวัญชิ้นแรกที่ได้มาง่ายๆเพียงแค่เอื้อมมือก็คือแผ่นดินทานตะวันเพียงอ่ะ
แผ่นดินทานตะวัน
ใช่พระเจ้าค่ะ เรื่องนี้เกล้ากระหม่อมเห็นด้วย เพราะว่าแผ่นดินทานตะวัน มีจิตเลื่อมใสในธรรมะไม่ชอบการลบราฆ่าฟัน จึงเป็นช่องโหว่ ให้พวกเราได้กีทากองทัพ ยึดแผ่นดินทานตะวันนะพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านของรางวัล มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร เรื่องนี้แสดงเป็นครั้งแรกครับพี่น้อง ครับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ที่เจ้าพูดมา ไปรับรางวัล
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ กราบขอบคุณครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับมอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชรนะครับ นะ ไม่บรรยายมันดังเลยแล้ว
ถ้าหากว่าพื้นแผ่นดินทานตะวัน มีกษัตริย์ที่ใฝ่ธรรมะธรรมโมเยี่ยงมึงพูดแล้วหรือ ก็อย่ามัวช้าอยู่เลยสั่งให้ทหารจัดเตรียมกองทัพ อย่าตามแสนยาทัพบุกเข้าสู่พื้นแผ่นดินทานตะวันนำพื้นแผ่นดินทานตะวัน มาเป็นของขวัญให้วันกลับมาลูกสาวกูให้จงได้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
สั่งทหารยกกองทัพ อย่าได้ช้า หรือถอยให้ไม่ก้าวตีนกาถอยให้ไม่ก้าวตีนกา ต้องวอดวาย
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านรางวัลครับ
น้อมคำนับรับคำสั่งเอ่ยองค์ราชา
ไอ้หน้าไหนมาคว้างหน้าไอ้หน้าไหนมาคว้างมาเอ้ยจะฆ่ามัน
ยกกองทัพได้
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ค่ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ จากท้อง